สวัสดีครับ ติดต่อกับพนักงาน Shopee นะ เดี๋ยวผมให้ดูเลขที่ในการจัดส่งก่อนนะครับ ที เอช สองหนึ่งศูนย์ แปดสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่สี่สองสองหก เลขที่ในการจัดส่งต่างประเทศ เห็นไหมครับ ตรงกันนะครับ ที เอช สองหนึ่งศูนย์ แปดสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่สี่สองสองหก ผมสั่งแว่นขยายนะครับ จะได้แบบนี้มานะ เนี่ย ได้ของแบบนี้มา อันนี้ผมได้ทำคลิปตั้งแต่เปิดซองไว้แล้วนะครับ ผมทำคลิป ทำลิงก์ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่ง ติดต่อยากมากเลยนะครับ พนักงาน Shopee เนี่ย ติดต่อไปทาง Facebook แล้วก็ผมกรอกแบบฟอร์มนะครับ บอกว่าจะติดต่อภายในสองวันทำการใช่ไหม อันนี้มันติดเสาร์อาทิตย์ไม่รู้ จะเลื่อนเวลาไปอีกหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นหมายเลขคำสั่งซื้อ สองหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสาม อี สอง เอช สอง คิว ดี เจ็ดหนึ่ง ทำเรื่องขอคืนไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีการตอบกลับใดๆนะครับ แล้วร้านค้าเนี่ย มันยื่นอุทธรณ์นะครับ ยื่นอุทธรณ์โดยบอกเหตุผลนะครับ บอกว่าฉันได้จัดส่งสินค้าแล้ว และมีหลักฐานในการจัดส่ง หลักฐานในการจัดส่งของเขานะครับ จัดส่งจริงอ่ะ แต่มันจัดส่งตรงปกไหมล่ะ ในรายการสินค้าก็มันชัดเจนนะ ว่าเป็นรายการแว่นขยายเนี่ยนะครับ สามสิบ เอ็กซ์ แล้วก็มีไฟในตัวแล้วส่งอะไรมา นะ ส่งอะไรมา เนี่ย ส่งแบบนี้มาให้เนี่ย เดี๋ยวพนักงาน Shopee ทีมพันทิปดูให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะผมจะส่งลิงก์คลิปนี้ไปให้ดูนะครับ ว่าจะจัดการร้านค้ายังไงนะครับ ร้านค้าแลนฟี่เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าทำแบบนี้กี่คนแล้วนะครับ แต่ในรีวิว ก็มีคนได้รับของอยู่นะ เนี่ยชื่อร้านค้านี่นะ แลนฟี่นี่ มีรีวิวสองคนนะให้ห้าคะแนนได้ของตรงนะ แล้วผมก็ส่งรูปเนี่ยนะส่งแบบนี้ไปให้ดูก็ ก็ไม่ยอมไม่ยอมตอบรับคืนนะ ไปยื่นข้ออุทธรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่า Shopee จะเข้าข้างลูกค้าหรือจะเข้าร้านค้าจีนที่โกงนะครับ อย่างนี้ถือว่าลักไก่นะ ลักไข่ลักไก่ในการส่งของเนี่ย ร้านค้าจีนเนี่ยเนี่ยผมเจอแบบเนี้ยหลายร้านค้าละ ทั้งใน Lazada แล้วก็ Shopee Shopee เนี่ยเพิ่งโดนเลย Lazada เนี่ยโดนหลายครั้งละ แต่ Lazada ในการส่งคืนเนี่ยมันไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วของ Shopee เนี่ยยุ่งยาก เหมือนให้ร้านค้าเห็นชอบก่อนน่ะ อย่างนี้ก็ยื้อเวลากันไปมานะ เดี๋ยวช่วยดูด้วยนะ ว่ายังไงผมจะได้ตังค์คืนไหมหรือยังไงนะ อันเนี้ยเนี่ยเป็นเป็นหน้ารายการสั่งซื้อเนี่ย เนี่ยเป็นของตัวเนี้ยนะแต่ได้ตัวนี้มา เราบอกฉันมีหลักฐานการส่งเออก็มีไปเถิดนะครับ หลักฐานการส่งที่ส่งของมาไม่ตรงปกเนี่ยเนี่ยหน้าสั่งซื้อ ก็มีคนรีวิวนะ รีวิวว่าได้ของนะ เนี่ย ให้ห้าคะแนนเนี่ยสองคน แต่ผมไม่ได้ของตรงปก เดี๋ยว ติดตามอย่างใกล้ชิดนะ ว่าผลสรุปมันจะเป็นยังไง ว่าผม จะได้เงินคืน หรือเปล่า มัน เงินไม่เยอะนะ แต่เราไม่อยากให้ร้านค้าโกง มาขายของใน Shopee นะ ไม่อยากให้ร้านค้าแบบเนี้ย มาทำกำไร จากการขายของใน Shopee เดี๋ยวก็ทำแบบนี้กับคนอื่นอีก เพราะคิดว่าจำนวนเงินไม่มากแล้วก็ไม่อยากจะ เสียเวลาโต้แย้ง พอดีผมมีเวลาเหลือนะ อยากโต้แย้ง อยากดูว่า Shopee จะจัดการยังไง อันนี้ของมันชัดเจนอยู่แล้ว ผมเอะใจแล้ว พอสั่งแบบนี้มา เอ๊ะ ทำไมมัน มัน ได้แบบนี้มายาวๆ หรือว่ามันแพ็คดีหรือว่าอะไร ไม่ใช่เลยนะ มันลักไก่ส่งมาเนี่ย เพราะดูจากขนาดแล้วมัน มัน มันแค่นี้ มัน มันไม่ได้ใหญ่มาก นี่ม้วนมาอย่างนี้นะ อันนี้ มาอย่างนี้นะ ผมไม่ได้แกะนะ แกะแต่ซองเฉยๆนะ แล้วมาอย่างเงี้ยไม่มีการกระแทกมา แบบนี้เลย เดี๋ยวช่วยดูด้วยนะ พนักงาน Shopee ทีมพันทิป ทีม Facebook นี่ก็คงไม่ต้องไปไปหวังนะ เพราะแชทไปหลายทีก็ไม่ตอบกลับ ส่วน ทางแชทผ่านหน้าเว็บนี่คงไม่ได้ช่วยอะไรนะ คงให้กรอกแบบฟอร์ม ผมกรอกแบบฟอร์มก็ไม่มีการตอบกลับ ก่อนหน้านี้ก็เคย กรอกแบบฟอร์มนะ ก็ไม่ตอบกลับอย่างเงี้ย ร้านค้าในไทยนี่ส่งของไม่ครบ กว่าจะติดต่อกันได้นะ ใช้เวลาเป็นสิบวัน กว่าจะได้ของที่ขาด และก่อนหน้านี้ก็เคย กรอกแบบฟอร์มที่จะทำ Affiliate กับทาง Shopee ก็ไม่ตอบกลับใดๆนะ ส่งไปเป็น หลายสิบ ครั้งเลยนะ ก็ไม่มีการตอบกลับเหมือนกันนะ Affiliate เนี่ย อันนี้ก็คงจะเหมือนกันน่ะ กรอกแบบฟอร์มไปในระบบก็คงจะติดต่อไม่ได้เหมือนกัน ผมจะส่ง คลิปนี้นะครับ โดยส่งลิงก์ไปทาง พันทิปนะ เดี๋ยวดูว่าทีมงานพันทิป ของ Shopee เนี่ย จะจัดการปัญหาของผมได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวฝากดูด้วยนะครับ ว่าได้ของไม่ตรงปกจริงๆนะครับ แล้วร้านค้าจีนก็ตั้งแง่นะ ยื่นอุทธรณ์ เดี๋ยวจะดูว่าข้อพิพาท ผม กับทางร้านค้าจีน แล้วทาง Shopee จะตัดสินยังไงนะ เดี๋ยวจะมาอัพคลิปอีกทีหนึ่ง ว่า ทาง Shopee ตัดสินยังไงนะครับ สำหรับกรณีนี้